สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอ๊ะมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะคะ หรือเขาแดงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานค่ะ เอ๊ะกำลังเดินขึ้นเขานะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็
พลังเต็ม
เพื่อนๆข้างบนเต็มเลยค่ะ ดีค่ะ มีเพื่อนขึ้น
พลังเต็มเปี่ยม
เอ๊ะจะถ่ายให้ดูนะคะ
นะ
เห็นไหมคะ
นอนอิ่ม
รถหลายคันเลยใช่ไหม รถหลายคันเลย ค่ะ นี่ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นเขานะคะ
ไปถ่ายรูป
อืม เอ๊ะเคยมาครั้งหนึ่งละ อยู่ประจวบก็จริงค่ะ แต่ก็มาแค่สองครั้งเอง ครั้งที่ครั้งที่สองนะคะ ขึ้นเรื่อยๆค่ะชิวๆ ครั้งแรกมากับเพื่อนก็รีบขึ้นหน่อย แต่ครั้งเนี้ยมาคนเดียว เอ๊ะเหนื่อย เอ๊ะก็ค่อยๆขึ้น แต่ว่าทางขึ้นดีนะคะ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นัก เออ แล้วก็เขาจะมีลูกศรชี้จนถึงยอดเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางขึ้นเขา เออ ช่วงนี้ประมาณเที่ยงได้แล้วมั้ง ข้างบนคงจะร้อนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร สามารถค่ะ ร้อนแค่นี้ไม่กลัว แต่กลัวเหนื่อย เดี๋ยวถ้าเอสหอบเนี่ย เอสก็จะนั่งเป็นพักๆ เขาจะมีลูกศรชี้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ทางขึ้นเขา เป็นหินนี้นะคะ ค่ะ ลูกศรสีเหลืองๆเห็นไหมคะ เขาจะมีตามจุดเลยค่ะ เออ เอ๊ะจะขึ้นเป็นคนสุดท้ายเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าข้างบนยอดเขาอะก่อนหน้านี้มีคนขึ้นไปละ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชิวๆค่ะ ไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้ว เนอะ ปลอดภัยอุทยาน น่ะ ได้ยินเสียงคนด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง เอสถึงยอดเขา เดี๋ยวเอสจะเอาวิวสวยๆ แล้วก็รูปสวยๆ มาฝากนะคะ ดูสิ ขึ้นแค่เนี้ย หอบแล้ว อืม น้ำมีแค่ขวดเดียว กินก๋วยเตี๋ยวมาละ สู้โว้ย แล้วเจอกันค่ะ